อ๋อ สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด นะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ ไปแล้ว เสี่ยคริส โอ้ เสียงลั่นอยู่พี่น้อง เสี่ยคริสกำลังลองครับ เสียงลั่นอยู่นะครับคันนี้ เลสทั้งคัน นี่ จัดปลัดบอก ไปแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่ลองดูครับ ลอง เครื่องอะไรนะช่าง JO 7D 7C นี่ JO 7C อะไหล่แต่งพร้อมจบ นี่ ทำสีก็ไม่ยากหรอก นี่ไปปิดติ๊กเกอร์ทำไอ้สีไอ้โกเบอะ เดี๋ยว กำลังลองครับ เดี๋ยวดูเบรกดูอะไร เบรกอยู่ดีไหม เนี่ย มาดูรถครับ มาดูรถ เบรกว่าไง เลสทั้งคันครับ นี่เลส ของแต่งเพียบ เก็บสีนิดเดียวจบคันเนี้ย พร้อมทะเบียนเลย กระบี่มือหนึ่ง เด็กอะไรวะ เด็กโรงมัน นี่ ว่าจังได
นิ่มมากเลย เออ นิ่มเลย
ฮะ
นิ่มมาก ทำไมคือ
ฮะ
ความร้อนนิดเดียว ไม่มี
เบรก
เบรกหัวทิ่มเลย ทะเบียนก็ไม่ขาด
อะไร ข้างใน ข้างหน้า
คันซีมีสนิมไหม เนี่ย กระทะเลส เครื่องแห้ง เอาไปเก็บ สีก็ไม่ต้องเก็บนะครับ ทางนี้เป็นเลสหมดแล้ว เอาไปขัดเงา ขัดเงาหมดเลย สีนี่ทำแค่ที่เหยียบ เป็นสีฟ้าโกเบ ให้มันถูกกันกับไอ้ตัวนั้นเลย นี่ ของแต่งเพียบ คันซีผมก็ว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวผมให้ดู เบรกชิฟฟี่ อันนี้เอาไปขึ้นรถเกี่ยวได้นะครับ นี่กระบะ ตัวนี้ขึ้นรถเกี่ยวได้เลย พวกรถเกี่ยว 70 105 จะล้นหน่อยหนึ่ง แล้วขึ้นง่ายนะ มันเตี้ยดี ถังน้ำมัน
เนี่ยนี่รุ่นรถกะเลยนี่
ดูภายในครับ
ไม่เกี่ยวกันเลย รอบได้ด้วยเนี่ย
ภายในก็ไม่น่าเกลียด
เกียร์หนึ่งไม่เร็วเกียร์หกเร็ว
อ๋อมีแถมลำไย อบแห้ง ภายในก็สะอาดสะอ้านดีนะครับนี่
เป็นหุ้มเหมือนดินยนต์
อันนี้ก็ทำสีแค่นี้เองนี่ ทำสีแค่ประตูข้างนี้ก็จบ ก็เนี่ย สีโกเบมา ไม่ถึงกานะนี่ยิงเนี่ย นอกนั้นเป็นเลดหมดแล้วปิด นี่ไงวะเอาไงดี ฮะ หมวกยุ่น
ไงดีใช่เอาไง
เอาไงดีเรา นี่หมวกยุ่นของแต่งเพียบ ถือว่า ไม่น่าเกลียดแต่ว่าราคา จะสูงหน่อยไหม
เพราะว่าหักค่าทะเบียนไปมันก็ไม่สูงเนาะ มันก็อยู่ที่ ราคาที่ต่ำ แสนนิด ทะเบียน150,000เนาะ ถ้าว่าทะเบียน150,000เนาะ ก็อยู่ที่3
จัดไฟแนนซ์ ไม่ต้องจัดดอก เงินมีเยอะแยะจะไปจัดทำไม
ไม่เอาถ้าเอาก็รีบไปจับ
ทะเบียน827556แจ่มอยู่นะครับคันนี้เดี๋ยวเอาไว้พิจารณาครับคันนี้พิจารณา ทางนี้เลดน่าจะ มีปัญหานิดหนึ่ง ของแต่งครบเซตเลยนะครับคันนี้ไปไม่ต้องแต่งไปก็ตัดย่นแล้วก็เปลี่ยนเฟืองท้าย ใส่เกียร์ฝาก ก็ใส่กระบะดำได้เลย แหนบต้องเสริมไหม นี่ เอาไปวิ่งดินนะครับนี่ไป แล้วน่าจะสวยนะครับคันนี้ถ้าใส่ ท่อก็ดังนะครับดังอยู่ เดี๋ยวเราพิจารณานะครับนี่เป็นคันแรกที่เรามาดูวันนี้ แต่ก็ดู
ไม่ได้ หาได้
สวยครับสวยอยู่ ราคานี้ก็น่าจะลุ้นกันอยู่ได้นี่กำลัง กลมๆมองๆ อันนี้เป็นไรวะ เอาไปทำสีอื่นก็ได้นี่
สีไม่ไฟ
ฮะ
ทำสีอื่น
เฮ้ย
เป็นไฟเด้อ
ล้อหน้ายางก็โอเค ล้อหลังก็ยางก็ยังอยู่ดูดีอยู่
แต่ยางนี้บอกอีก
ยางนี่แหละวิ่ง อันนี้เป็นยางอะไรนะเรเดียนอะไรเหรอ เรเดียน
เอายางไอ้ทองยางหน้ามาใส่นี่เอาเรเดียนใส่
นี่กำลังเช็ค ไปยกกระบะออก รึบ วิ่ง ใส่เกียร์ฝาก
สุกอยู่ นิ่ม คนนิ่มเลยเหมือนเราตะเลย
แรงเลยอ่ะ
เพิ่งช้าอยู่เกียร์หนึ่ง เกียร์ห้าเกียร์หกมันจะลองได้อยู่
อันนี้รุ่นลังไอ้ทองนี่
รุ่นก่อนเอ้ยรุ่นใหม่กว่า อันนั้นมันปีกนก อันนี้มัน ตราอันนี้ละ
สมอ
สมอแท้ด้วย
เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ว่าจะได้ไปอยู่กับทีมงานไหม เดี๋ยวเราไปพิจารณาอีก บวกลบคูณหารดูก่อนพี่น้อง เอาส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ
แต่นั้นภายใน